ก็สวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ผมจิมมี่ออนเซลขายทุกอย่างที่ขวางหน้านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวที่ดินนะครับ ขายที่ดินนะครับ พื้นที่ตำบลห้วยแห้งอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่ห่างจากตัว ที่ดินตรงที่ผมรีวิวไป EP 2 นะครับ เพียงแค่ประมาณสัก 800 เมตรนะครับ ประมาณนั้นนะครับ จากพื้นที่ตรงที่ผมรีวิวไป EP 2 นะครับ ห่างกันแค่ไม่เท่าไหร่เองนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่ใหญ่นะครับจำนวน 25 ไร่นะครับ แต่ในโฉนดนะครับมีทั้งหมด 10 ไร่นะครับ แต่ผมจะขึ้นภาพให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ สำหรับพื้นที่ตรงนี้นะครับ มีไร่นอกใบนะครับจำนวน 15 ไร่นะครับ ขายในราคาไร่ละ 150,000 บาทนะครับสำหรับ ใครนะครับที่กำลังเล่นนะครับอสังหาริมทรัพย์นะครับ อยากจะซื้อขายนะครับมือใหม่นะครับที่กำลังเข้ามาในวงการนี้นะครับ อยากจะให้ดูนะครับ อยากจะให้ลองดูนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ ผมคิดว่านะครับอาจจะถูกใจหลาย ๆ คนนะครับ ที่จะ เข้ามาเล่นอสังหาริมทรัพย์นะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ ผมจะให้ดูพื้นที่โดยรอบๆนะครับ เป็นพื้นที่ ผมก็คิดว่าน่าจะนะฮะถูกใจนะครับ เพราะว่าเป็นพื้นที่ สี่เหลี่ยมนะครับ สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ เพราะว่าพื้นที่นอกใบเนี่ยมันจะมีทั้งหมด 15 ไร่นะครับ คือราคาเนี่ยหนึ่งเจ้าของเนี่ยขายในราคา 150,000 บาทนะครับ ไร่ละ 150,000 บาท ถ้า ท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากจะคุยต่อรองราคา อยากจะมาคุยราคากับเจ้าของที่นะครับ อยากจะมาดูพื้นที่จริงๆเนี่ยก็สามารถติดต่อสอบถามกับผมมาได้นะครับ 0848228137 นะครับ เบอร์ที่ขึ้นด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ก็พื้นที่ตรงนี้นะครับ เป็นพื้นที่เอาไว้ทำที่เขาทำอยู่เนี่ยเป็นไว้ทำเกี่ยวกับ อ้อยนะครับ ก็คือทั้งหมด 25 ไร่นะครับ ก็จะมี ที่ผมถ่ายไว้ให้ดูนะครับ จะเป็นแนวทางแนวที่เขา เป็นแนวพื้นที่ของเขานะครับ เป็นแนวพื้นที่ของเขานะฮะซึ่งพื้นที่ตรงนี้ ห่างจากตัวอำเภอบ้านไร่เนี่ย ห่างจาก ตัวไอ ที่ดินที่แปลงที่ผมรีวิวไป EP 2 เนี่ยห่างกันแค่800 เมตรนะครับ แล้วก็ถ้าห่างจากตัวอำเภอบ้านไร่เนี่ยแค่ ประมาณ 7-8 กิโลเองนะครับประมาณ 7-8 กิโลนะครับ จากตัวอำเภอบ้านไร่นะครับ แล้วก็ห่างจากถนนดำนะครับ ห่างจากถนนดำเนี่ย เพียงแค่ประมาณสัก200 เมตรนะครับห่างประมาณสัก200 เมตรแต่ผมจะขึ้นภาพจากมุมสูงของดาวเทียมให้ดูนะครับ ว่ามันเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่ สี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยนะครับ สี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยในโดยที่ มองแบบ ด้วยสายตานะครับ มองด้วยสายตาเนี่ยเป็นพื้นที่ สี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกนะครับ เป็นพื้นที่อยู่ในวิวเขาล้อมรอบนะครับ แน่นอนนะครับ ก็จะมีเขาล้อมรอบอยู่แล้วนะครับสำหรับใครนะครับที่เข้ามาเล่นอสังหาริมทรัพย์ใหม่ๆหรือว่าหน้าเก่าๆหรืออะไรต่างๆนานานะครับ ที่กำลังสนใจนะครับ พื้นที่ดินนะครับ ปล่อยให้เช่านะครับทำไร่ทำสวนนะครับทำนาอะไรต่างๆ แต่พื้นที่ตรงนี้มันเหมาะกับการทำไร่ซะมากกว่านะครับ พื้นที่ตรงนี้ทำเหมาะกับการทำไร่นะครับ ปล่อยให้เช่านะครับ ใครที่สนใจนะครับที่อยากจะซื้อเก็บไว้นะครับ ก็สามารถที่จะมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ที่ดินที่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี ตรงนี้นะฮะตำบลห้วยแห้งนะครับ หมู่3นะครับ หมู่3ตำบลห้วยแห้งอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ ห่างจากตัว EP 2นะครับ เพียงแค่800 เมตร นะครับ ไม่ถึงกิโลนะครับ ประมาณ800นะครับ ประมาณ800คร่าวๆนะครับข้อมูลคร่าวๆนะฮะ สำหรับพื้นที่ตรงนี้นะครับ โอ้โห บอกได้เลยว่าถ้าใครได้ไปเนี่ย ถือว่าคุ้มมากนะครับ ในราคา 150,000 บาทนะครับ สามารถที่จะต่อรองราคากับ เจ้าของได้ด้วยนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยนะครับ เป็นพื้นที่นอกใบด้วยนะฮะแล้วก็จำนวนเนี่ย ที่ในใบเนี่ยจำนวน 10 ไร่นะครับ แล้วก็พื้นที่นอกใบเนี่ย15 ไร่นะครับ ถ้าท่านผู้ชมสนใจนะครับ ก็ ลองมาสอบถามข้อมูล ได้นะครับอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ เดี๋ยวผมจะพามาดูทางเข้านะครับ แล้วก็ดูขอบเขตของพื้นที่ กันนะครับ มาดูกันเลยนะครับ ก็สำหรับพื้นที่ตรงนี้นะครับจะเป็นพื้นที่เกี่ยวกับการทำปาล์มนะครับ การทำปาล์มแต่ไม่ใช่พื้นที่ของเรานะครับ ที่เราจะขายนะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ ตรงนี้นะครับ เป็นพื้นที่ทำอ้อยกำลังตัดอ้อยกันอยู่เลยนะครับ แล้วก็มันจะมี2ทางนะครับ มีทางที่ให้เราเข้ามาก็จะมี ทางของ อันนี้เจ้าของสวนปาล์มนะครับ ของเจ้าของสวนปาล์มแล้วก็จะมีทางอีกทางนึงนะครับ ซึ่งเป็นทางนี้นะครับ อันนี้คือจะเป็นทางหลักที่เข้ามาไล่เรานะครับ เข้ามาไล่เรา ผมอาจจะ พูดติดขัดไปบ้างนะ ก็ขออภัยท่านผู้ชมไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ หรือข้อมูลอาจจะไม่ครบนะครับ บางทีข้อมูลอาจจะไม่ครบสักเท่าไหร่นะครับ ถ้าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็ ลองสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมมาได้นะครับ เบอร์โทรกับ LINE เบอร์โทรเดียวกันนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ เห็นไหมฮะว่า ภูเขาเนี่ยล้อมรอบเลยนะครับ ภูเขานี่ล้อมรอบนะฮะ แต่ไม่ได้ติดภูเขานะครับ บอกไว้ก่อนไม่ได้ติดภูเขานะฮะ ก็ล้อมรอบนะครับ ปล่อยให้เช่านะครับ ปล่อยให้เช่าได้ นะฮะ ปล่อยให้เช่าหรือว่าอยากจะทำสวนทำไร่ ทำเกษตรพอเพียงอะไรต่างๆนานาที่แล้วแต่ท่านผู้ชมที่จะมาซื้อไว้เก็บไว้ หรือว่าซื้อไว้เก็บไว้เป็นสมบัตินะครับ นะฮะราคาของที่นะฮะของพื้นที่นะครับ ก็จะมันเพิ่มมูลค่าขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ใครที่กำลังเล่นนะครับ เล่นอสังหานะครับ ก็จะรู้ว่า มันดีกว่าเอาเงินไปฝากธนาคารนะครับ เพราะว่าถ้าฝากธนาคารมันได้ดอกเบี้ยก็จริงนะครับ แต่ดอกเบี้ยมันน้อยมากนะครับสำหรับการที่เราเอามาปล่อยให้เช่าเนี่ย เราได้ดอกเบี้ยมากกว่านะครับ ดูผมจะพาดูนะฮะ ตรงนี้นะครับ พื้นที่ทั้งหมด 25 ไร่นะครับแต่ในใบจริงๆเนี่ยมันมีแค่ 10 ไร่นะครับ ในใบนะครับนอกใบ 15 ไร่นะฮะ พื้นที่นอกใบ 15 ไร่ ก็จะเห็นได้ว่าเนี่ยเขาก็จะทำมันนะครับทำมันทำอ้อยกันซะส่วนใหญ่นะครับในพื้นที่ตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเขาทำมันทำอ้อยนะครับ ประมาณนั้นนะครับ เราสามารถที่จะซื้อไว้แล้วก็ปล่อยให้เช่าได้นะครับ สามารถกินดอกเบี้ยดอก อะไรแล้วแต่นะครับ ในราคาไร่ละ 150,000 บาทนะครับ 150,000 บาท สามารถที่จะมาคุยกับเจ้าของได้นะครับ มาคุยต่อรองราคาได้ราคา ยังไงยังไง แต่ผมอยากจะให้ท่านผู้ชมมารับชมณพื้นที่จริง ๆ มากกว่านะครับ ถ้ามองโดยรวมแล้วเนี่ยอาจจะโหสวยมากเลยนะครับ ในมุมมองของผมเนี่ยสวยนะครับ สวยมากนะฮะสวยมากเลยพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปภาพจาก ดาวเทียมให้ดูนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ ซื้อเก็บไว้ได้นะครับ ในราคาไร่ละ150,000 บาทไม่ใช่150,000 150,000 บาทนะครับใน150,000 บาทนะครับไร่ละ150,000 บาท ที่ตรงนี้นะครับตำบลห้วยแห้งอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ ดูรอบๆนะดูบรรยากาศโดยรอบๆ ผมจะให้ดูบรรยากาศโดยรอบๆนะครับ จะเห็นได้ว่ามีภูเขาที่แบบ ล้อมรอบนะครับล้อมรอบพื้นที่นะครับ แต่ก็ไม่ได้ติดไร่เรานะฮะ เห็นนะฮะ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ อยากจะได้พื้นที่สวยๆนะครับ พื้นที่อำเภอบ้านไร่นะครับตำบลห้วยแห้งอำเภอบ้านไร่เนี่ยพื้นที่ตรงนี้นะครับ ก็ขายในราคา 150,000 บาทนะครับ ถ้าอยากจะได้สนใจจริงๆนะครับ อยากจะมาดูพื้นที่จริงๆนะครับ ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้เลยนะครับ ข้อมูลนะครับที่ผมให้ไปอาจจะไม่ครบ 100%นะครับ อาจจะมีขาดตกบกพร่องไปบ้างนะครับ หรือถ้าอยากจะได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ขอข้อมูลทาง LINE ได้นะครับ จะขอที่ทางที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะครับ บางครั้งผมอาจจะพูดขัดติดขัดไปบ้างนะครับขออภัยกับท่านผู้ชมณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเผื่อคลิปหน้าอาจจะมีที่ดินสวยๆหรือว่าของบางอย่างที่คุณถูกใจนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากกันด้วยนะครับ ที่ดินตำบลห้วยแห้งอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีจำนวน 25 ไร่นะครับ ที่ตรงนี้นะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาที่ดินสวยๆนะครับเพื่อสักผืนนะครับ เพื่อที่จะซื้อไว้นะครับ เล่นอสังหาริมทรัพย์อะไรต่างๆนานานะครับไม่ว่าจะแล้วแต่ท่านผู้ชมที่ อยากได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อยากจะขอ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ